เริ่ม
สวัสดีครับร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับวันนี้ผมจะพามาดูรีวิวยาริสนะครับวันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนแม็กกับทางร้านเราเดี๋ยวผมพาไปเจอเจ้าของรถก่อนเลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเชิญสัมภาษณ์หน่อยเดี๋ยวเชิญสัมภาษณ์กัน
อ๋อครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ YouTube นะครับช่องเติร์กแม็กซิ่งนะครับวันนี้พี่เป็นลูกค้ามาจากที่ไหนครับจังหวัดไหนครับ
ครับ บางกะดีครับ
บางกะดีนี่จังหวัดปทุมธานีนะครับผมวันนี้เป็นไงบ้างมาจัดล้อ
ปทุม ปทุมครับผม โอ้สวยมากเลยครับ
17 อ๋อ
ให้คำแนะนำทุกอย่างเลย
แล้วก็เป็นไงครับการติดตามทางร้านเราติดตาม
ตามทาง Facebook ครับ
มานานแล้วหรือยังครับ
นานนะครับดูมาหลายรุ่นแล้วผ่านไปหลายรุ่นก็เสียดายต้องรีบครับอันนี้ต้องจองเลย
อ๋อ
ครับก็รีบจองเลยรีบมาเลย
อันนี้ลูกค้าจากปทุมธานีนะครับแล้วก็ถูกใจล้อแม็กเป็นมือสองนะครับแล้วก็รายละเอียดล้อแม็กเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับลูกค้ามีการติดตามกับทางเพจเรานะครับมาหลายชุดแล้วนะครับก็โอเคครับพี่เดี๋ยวเชิญพี่พักด้านในก่อนมันร้อนเดี๋ยวผมรีวิวรถของพี่เพิ่มเติมให้ทางช่อง YouTube นะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ ได้ครับ ได้ครับขอบครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวรถพี่เขาต่อนะครับคันนี้ก็จะเป็นยาริสเครื่อง 1.2 นะครับก็จัดเป็นล้อแม็กนะครับแท้ Naya นะครับตัวนี้เป็นงานคอสมิดผลิตโดยบริษัท PP Super Wheel นะครับผมตัวนี้ก็เป็นขอบ 17 นะครับขอบล้อนะครับจะเป็น 17 นะครับกว้างอยู่ที่ 7.5 นะครับออฟล้ออยู่ที่ 30 นะครับผมตัวนี้ใส่รถเก๋ง4รูร้อยนะครับสวยมากนะครับเป็นสีดำนะครับหน้าเงาแล้วก็ตัดด้วยขอบน้ำเงินนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อมือสอง
จัดเซ็ตของแถมด้วยครับ
สภาพสวยนะครับรัดด้วยยาง Otani นะครับ Otani ขนาดยาง 205 45 17 นะครับตัวนี้เป็นยางปี 21 ด้วยนะครับก็เซตนี้นะครับจบที่ราคา 10,900 บาทนะครับพร้อมของแถมนะครับน็อตโปรเจกต์นิวนะครับฝาครอบเบรกนะครับใส่ถ่วงนะครับครบๆเลยจบสวยๆนะครับเดี๋ยวเชิญตากล้องรีวิวรอบคันเลยครับผมสำหรับยาริส 1.2 นะครับใส่แล้วก็จะสวยมากไม่ล้นซุ้มมากนะครับกำลังพอดีนะครับดูด้านข้างนะครับคันนี้นะครับ เดิมๆเลยนะครับช่วงล่างเดิมๆเลยนะครับไม่มีการโหลดไม่มีการปรับแต่งนะครับโช้คเดิมสตัดเดิมนะครับผมคันนี้ ใส่แล้วสวยมากๆใส่ล้อแท้เข้าไปนะครับ ทรงสวยเลยครับ ไม่ต้องโหลดใช้งานก็สวยครับผม พร้อมใช้งานเลย โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับผม สำหรับรถรุ่นนี้นะครับผม แล้วก็แม็กตัวนี้นะครับค่อนข้างดีเลยหนาแข็งแรงนะครับพร้อมใช้งานกันอีกยาวๆนะครับผมยาวๆเลย ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยนะครับร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับสนใจล้อแม็กมือสองนะครับสภาพสวยๆนะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ สามารถแบบเข้ามาเลือกชมได้นะครับจะจัดเป็นพร้อมยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์เรามีจัดให้หมดเลยนะครับผมก็ช่องทางการติดตามนะครับก็ติดตามได้ทางเพจนะครับเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับพิมพ์ตรงตัวเลยนะครับเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับหรือว่าโทรหาผมได้ที่เบอร์ 086 นะครับ 124118 นะครับผมหรือว่าจะเป็น 086 นะครับ 8100179 ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ป่าวันนะครับผมอยู่หน้าร้านเลยนะครับผม ก็คร่าวๆนะครับฝากกันไว้เท่านี้นะครับโอเคนะครับผมสวัสดีครับผม
Give it to me like. I love you.